เอา ulti ก่อนแล้วก็สไลด์ไปเบาๆแล้วก็ยิงไกลๆค่ะยิงไกลๆค่ะยิงเบาๆไกลๆค่ะเบาๆยิงต่อๆแบบนี้ค่ะ ต่อๆแบบนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะ ulti ค่ะเปิด ulti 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 เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงคะต้องเก็บกดแบบนี้ค่ะไปแล้วจริงเรียบร้อยโอ้โห
PaPaz สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะกับเกม LOK League of King หรือ King of Glory ก็ได้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ มันเป็นนั่นแหละ แล้วแต่ใครจะถนัดเรียกอันไหนนะ วันนี้นะแพทจะมารีวิวนะ ไอตัวปืนนะ ไอตัวปืนมันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะมาโคโปโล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 ไอปืนมันชื่อมาโคโปโลนะ เดี๋ยวก่อนอ่ะแพทก็มาสอนด้วยเลยว่าอ่ะการที่เล่นตัวฟรีแบบเอาไปฝึกอะค่ะ เล่นตัวฝึกอะจะฝึกยังไงนะคะ ก็เนี่ยกดตรงนี้เลยแล้วก็กดตรงนี้ค่ะสามหัวข้างล่างเนี่ยอ่าแล้วก็กดทองทองเนี่ยค่ะอ่ากดเข้าไปนะคะปึ๊บเห็นไหมคะมันก็จะมีตัวฟรีเยอะแยะเลยเราก็เลือกเล่นได้เลยว่าเราจะเล่นตัวไหนนะคะ มีทุกตัวเลยค่ะในเกมอ่ะเกือบทุกตัวในเกมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะโอเคนะ วันนี้แพทก็จะเนี่ยมาโคโปโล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 นะคะ ตัวนี้นะคะหรือไอ้ปืนคู่นั่นเอง แล้วก็มันให้มันสู้กับไอ้ตัวนี้แล้วกัน <laughs> มาโคโปโลโปโลนะคะอ่ะตอนนี้ก็แพทอันนี้คือเพิ่มเงินนะ อันนี้ข้างล่างข้างล่างคือของศัตรูนะ ข้างล่างคือของข้างข้างบนคือของเรานะ อันแรกก็คือเพิ่มเลเวลนะคะ ไอ้ติ๊กที่แพทติ๊กเมื่อกี้นี้ก็คือไม่มี cooldown skill นะคะ เออ ก็ลองลองได้เนาะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวนะ โอเค ปิดไปก่อนนะ เราจะมาดูอ่า passive skill ของตัวนี้ก่อนนะคะ passive skill ของตัวนี้ก็คือทุกๆการโจมตีปกติจะโจมตีออกไปสองนัด นัดแรกเนี่ยจะเพิ่มโบนัสโจมตีกายภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนัดที่สองเนี่ยจะเพิ่มโจมตีกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ยิงปกตินะคะ นี่เห็นไหมคะออกสองนัด เห็นไหมเห็นไหมนี่ออกสองนัดนะคะ ยิงครั้งหนึ่งออกสองนัดนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ มันก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวอ่ะมาดู skill ที่สองเออ skill แรก skill แรกเออนั่น skill ติดตัวไปแล้วนะ skill แรกเนี่ยจะยิงปืนไปในทิศทางที่กำหนดและโจมตีเร็วขึ้น สร้างความเสียหายกายภาพในแต่ละนัด พร้อมกับเพิ่มพลังงานให้กับเขาสิบหน่วย เพิ่มความเร็วในการโจมตีและกระสุนที่ยิงออกไปออกมาเพิ่มความเร็วแล้วก็การโจมตีและกระสุนที่ยิงออกมาเออเพิ่มเพิ่มความเร็วแล้วก็โจมตีของกระสุนที่พุ่งออกมานั่นแหละค่ะ ความเร็วโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอ่ะเจ็ดสิบห้าหรือแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนกระสุนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นห้า เจ็ด เก้าแล้วแต่นะคะ ก็นี่ค่ะแบบนี้ตึ๊ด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 นะคะ กระสุนเนี่ยแล้วแต่มันจะออกมาก็อย่างที่เขาบอกอะไรค่ะปุ๊บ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 เห็นไหมคะแล้วมันจะออกมานะคะนี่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 อู้ตาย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  แล้วโอ๊ยโอ้มาใส่ของเต็มตัวหรือยังไงตัวนั้นอะเรายังไม่ได้ใส่ของเลยนี่หว่า นี่ skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่งใส่ของก่อน ว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะ <laughs> ตายเกิดใกล้ๆเลยเอามาดู skill สองนะคะ skill สองเนี่ยพุ่งตัวไปทิศทางที่กำหนดและทำให้การโจมตีครั้งต่อไปสามวินาทีเพิ่มพลังโจมตีเวทเข้าไปเล็กน้อยก็จะโจมตีปกติจะมีเวทขึ้นมานะคะดูนะนี่เห็นไหม damage ไอ้นั่นอะ damage ม่วงๆอะค่ะเนี่ย นั่นคือโจมตีปกติจะเพิ่มโจมตีเวทขึ้นมานะคะ ก็เหมือนจะโจมตีแบบ เหมือน burn นะคะเดี๋ยวไปดูนี้ตีตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะคะนี่นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมโจมตีมาสีม่วงๆอะค่ะอ่านี่นี่ นี่ อ่า เรียบร้อยนะคะนี่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่ง skill หนึ่ง มาดู ulti นะคะ ulti ของเขาเนี่ยจะเป็นหมุนตัวยิงกระสุนไปรอบตัวของเขาเองพร้อมกับเร่งความเร็วสร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับทำให้ได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนกระสุนเพิ่มขึ้น ห้า เจ็ด เก้า นะคะ passive เนี่ยถ้าศัตรูอยู่ในระยะ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเขาจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นนั่นแหละค่ะก็ไอ้เห็นไหมไอ้รูปไขควงรอบๆตัวเออนั่นแหละเราก็จะเพิ่มอ่า damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าเรามีไอ้วงวงรอบตัวแบบนี้ค่ะนี่คือ ulti เนาะก็อาจจะงงๆไปหน่อยนะคะก็อย่างที่พูดแล้วค่ะแพทไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายในการสื่อสารนะคะ <laughs> ก็ได้เท่านี้แหละเนาะเออ อะไรอะไร ยิงก็ ยิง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 นี่เปิด ulti นะคะ ulti ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะคะเห็นไหมคะ damage มันก็ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่นะ นี่นี่ยิงเข้าไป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 ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปว่าไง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  อืม หมั่นไส้นักชา <laughs> นี่นี่นะคะ เหมือน damage แรงเนาะแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะอ๋อแล้วก็ skill สองเนี่ยนี่สามารถทะลุกำแพงได้นะคะเนี่ยแบบนี้กำแพงเล็กๆแบบเนี้ยถ้าลูกศรมันทะลุถึงก็คือมันสไลด์ข้ามได้นะเห็นไหมแบบนี้ไม่ถึงแบบนี้ไม่ถึงดูลูกศรนะตึ๊กแบบนี้ถึงค่ะทะลุข้ามได้ นะแบบนี้เลยยิงยิงยิง ยิงฟาร์มไปนะคะเหมือนมันเบานะแต่มันออกสองนัดนะคะดู ไม่ damage เบามากเลยนะแต่อย่าลืมว่ามันออกสองนัดน่ะอืม นั่นแหละค่ะ damage ก็ ไม่ได้แรงมากมายนะคะ ก็เพื่อนๆก็รู้ skill คร่าวๆแล้วเนาะงั้น เราก็ไปลองเล่นจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะว่าแพทจะเล่นตัวนี้โหดหรือเปล่าบอกไว้ก่อนตัวนี้บางมากโดนสกิดนี้สกิดหน่อยก็คือตายแล้วค่ะอ่ะ เอา ไปกันเลย โอเคนะคะมาแล้วมาแล้วนะนี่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 เรามาลองเล่นจริงกันดูนะคะ มาโคโปโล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  เพลงอะไรอ่ะ เออเพื่อนๆเกิดไม่ทันหรอกไม่มีใครเกิดทันเพราะว่ามันไม่มีเพลงใน <laughs> ไม่มีใครทำนะคะเพลงนี้นะ มันเกิดมาจากสมองเอง <laughs> ก็นะคะเราดูอ่าของที่แพทจะใส่นะคะ รอบนี้ แพทจะใส่ของสร้างความเสียหาย อ่าตามเลือดของ ศัตรู แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้าเกาะเกาะเวทนะ แล้วก็จะเป็นมีด active active ก็คืออันนี้เมื่อกดใช้อ่ะจะได้รับ damage ลดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ธนูเจาะเกราะ แล้วก็ ไอ้ดูดเลือดดาบดูดเลือด แล้วก็อันนี้คือโล่ที่เมื่อใช้ skill อะโจมตีปกติแล้วจะทำให้ศัตรู slow นะคะ skill ติดตัวนะ แพทจะเอานี้ไป เอาวิ่งไวไปนะคะ โอเคก็ตามนั้นแหละ แล้วก็ฝั่งแพทนะฝั่งเรานะคะ ก็คือข้างบนนะคะ ฝั่งบนนะคะ จะมีมาโคโปโลนะหรือ ปืนคู่นะคะ Van Helsing นะคะ Van Helsing นี่มันชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันชื่อตีเหรินเจียเหรอ เออไม่เอาไม่สนใจอ่ะมันพูดยากอ่ะ เออตัวที่สามนะคะ มอทอส แล้วก็มีแบทแมน แล้วก็มีลุงเลี้ยงวัว ข้างล่างนะมีนักธโน มีทาร่า มี Yorn อ่า Nakroth แล้วก็มีตัวพัดน่ะ ตัวพัดไม่รู้มันชื่ออะไรนะคะ มันเป็นตัวในเกม Street Fighter ไหมที่เขาบอก นะแพทก็ไม่ได้มั่นใจมากนะคะ <laughs> ตัวสุดท้ายปะ
欢迎来到王者荣耀。
ตัวพัดน่ะ ตัวพัดมันชื่อไมชิรานุอินะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นตัวพัดนะคะ
敌军还有五秒到达战场，
เรามาเริ่มกันเลยนะ แล้วแพทจะลงเลนล่าง
请做好准备。
เดี๋ยวนะ เลนล่างจะมาสามคนเลยเหรอ
全军出击！
ก็อย่างที่พูดไปนะคะ ไอ้ passive ตัวนี้
快乐的飞吧。
นะ งงมาก step นะคะ ยังไม่รู้ยังไม่มีนะคะ ก็เน้นต่อต่อไปนะ ตัวนี้ damage มันเบานะคะ
行动和欲望决定未来。
เนี่ย แต่มันยิงไปแล้วสองนัดอะเห็นไหม skill หนึ่งก็แค่โดนโดนศัตรูแค่ตัวเดียวนะคะ ไม่ทะลุนะ skill หนึ่ง ยิงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วแต่มันจะออกนะคะ ลูกลูกปืน skill หนึ่งนะ <laughs> แบบนี้เดี๋ยวคิดยังไม่คิดดีกว่า
世界不止眼前的
skill สองนะอ่ะตัวนี้ไม่มี mana นะคะ แต่จะมีขีดสีขาวนะ
诗和远方。
เมื่อใช้ skill ขีดสีขาวก็จะลดนะ แต่เมื่อยิงออกไปนะ ขีดสีขาวก็จะเพิ่มนะคะ หรือว่าเดินเฉยๆมันก็จะเพิ่มแต่มันก็จะเพิ่มช้านะ เออถ้าเรายิงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเร็วนิดนึงนะคะ นี่ นี่
让子弹快乐的飞吧！
โอเค ปึ๊บ ยิง ยิง แล้วก็ใช้ skill อ่ะ skill สอง combo กับ skill หนึ่งได้นะคะ skill หนึ่งจะเป็นยิงรัวๆใช่ไหม skill สองจะเพิ่มอ่ะ เพิ่มเวท เพิ่มเพิ่ม damage เวทขึ้นมานะ แล้วกดแล้วกด skill สองแล้วก็กดใช้ skill หนึ่งมันก็จะมี damage เวทเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ใน skill โอ้โห ตีไม่เข้าเลยดูดูเราตีเข้าทีละยี่สิบเก้าอ่ะ
开始撤退。
ตัวนี้มันตีเบามากเลยนะคะสำหรับแพท แพทคิดว่ามันตีเบามากและเล่นยากมากๆเลยนะ ตึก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  นี่ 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 เห็นไหม damage มันเบาอะค่ะ ดูขนาดตี creep ตีตั้งนานนะเผื่อจะตายอะ
发起进攻！
damage มันเบา damage มันเบานะ นี่
请求集合。
ไม่มีใครมาสนใจเราเลยเนาะ เออเราตีชิวๆก็ได้เนี่ยดู damage เข้าทีละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบเก้าอ่ะดูสิ ตีป้อมอ่ะ damage เบามากค่ะเบาเบามากๆเลยเนาะ ยิงไปก่อนยิงตัดทอนกำลังไปก่อนนะคะโอ้ โอ้ Nakroth Nakroth ได้ Nakroth จะเอาเหรอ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 ว่าไงคะ Nakroth ว่าไงคะ ตอนนี้นะคะพยายามยืนให้ไกลจากศัตรูให้มากที่สุดนะคะมากเท่าไหร่ได้ยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีนะ อยู่ยืนให้ไกลเลยยืนให้ไกลศัตรูเลยอย่าไปใกล้มันนี่อุ้ยเอ้าพุ่งมาหามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด ulti ก่อน โอ้ skill หนึ่งไปก่อนบอก ulti ค่ะ ulti ค่ะว่าไง Nakroth นะอย่าหนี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 ได้ไงว่าไงโอ้ยโอ้ยยิง skill หนึ่งผิดทาง ไม่อุ้ยอีกนิดเดียว อืม Nakroth ต้องวิ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะตัวเนี้ยบางมากเห็นไหมโดนโดนดาโดนโดน skill Nakroth แค่นิดเดียวเองอะจะตายแล้วอะคือบางมากพยายามอยู่ให้ห่างจากศัตรูนะคะ แล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยอย่างที่แพทบอกนะคะยิ่งอยู่ไกลอะเรายิ่งทำ damage ได้นะ damage มันก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แพทบอกนะถ้ายิ่งยืนอยู่ไกลอะยิงยิงยิงจากยิงจากศัตรูอยู่ไกลๆอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ยืนห่างไว้ค่ะยืนห่างไว้อย่าไปใกล้นะคะอย่าไปใกล้ เล่นยากตรงนี้เล่นยากเล่นยากแนะนำนะคะไม่ชำนาญไม่เซียนแต่เล่นนะ แพทเตือนแล้วนะเออถือว่าเตือนแล้วนะถือว่าเตือนแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมคะ skill สอง combo กับ skill หนึ่งได้นะ เอา skill สองก่อน ปึ้ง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 นี่ ถ้ามีอ่ะถ้ามีแทงนะแพทแนะนำให้ up skill สองก่อนนะคะ แต่ถ้ายืนเดี่ยวๆก็เอา skill หนึ่งไว้นะเอาไปไล่ศัตรูนะ ศัตรูมันกลัวเอาไปไล่มันชิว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 เห็นไหมเสียงปืน <laughs> เสียงปืนยิงเหมือนเสียงชิวๆเลย ก็ตัวละครตัวนี้ก็ อ่ะ พูดถึงป้าแพทก็มีชื่อป้าแพทหลายคนนะคะเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะว่าตัวไหนคือแพทนะบางทีก็เป็นอ่ะ เอฟ ซี เขาบอกเขาเป็น เอฟ ซี เขาเลยตั้งชื่อเหมือนแพทนะคะก็ไม่ได้ห้ามนะคะแต่ก็ถ้าคนที่ search หาเพิ่มเพื่อนเนี่ย
开始撤退。
ต้องดูในช่องแพทนะว่าแพทเล่นตัวไหนบ้างชื่อไหนบ้างนะคะถ้านอกเหนือจากชื่อนอกนั้นนะ ไม่ใช่แพทนะคะ บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวสับสนไงคะเดี๋ยวบอกเออ add ไปนึกว่าจะได้เล่นกับแพทอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ผิดคนก็นั่นแหละค่ะบอกไว้ก่อนเนาะ จะไปช่วยบนหน่อยนะ ว่ายังไง เปิดเปิดวิ่งไวมา เดี๋ยวนะเอา มาช่วยแล้วหนีไปไหนหมดนะ skill หนึ่งเบาๆไล่ค่ะไล่โอ้โหทีมเราครบทีมเลย เป็นนักฆ่านะคะการที่คิดจะฆ่าคนอื่นได้นะคะเราต้องเข้าข้างๆเนาะ ยิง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  Taara ค่ะ Taara ไม่ได้อีก โอเคโอเคเรียบร้อยค่ะศัตรูหนีหมดแล้วแล้วป้อมแล้วก็แตกแล้วป้อมกลาง ยิง skill หนึ่งไล่ไปค่ะเราไม่มี cooldown เอ้ยเราไม่มี mana นะคะเรายิงชิวๆเลยนะ โอ้อ๋ออ๋อ
ตอดไปเบาค่ะตอดไปเบาค่ะตอดไปเบาๆค่ะเบาๆค่ะเบาๆค่ะ ค่อยๆต่อยค่ะตัวนี้ damage ไม่แรงนะคะแต่ต่อๆไปศัตรูก็กลัวเหมือนกันนะถ้าศัตรูเข้าใกล้เราไม่ได้เนี่ยรับรองมันกลัวแน่นอนค่ะมันไม่กล้าเข้ามันแบบ มันเหวอมันผวาแน่นอนนะ โอเคได้ของเพิ่ม damage แล้ว โจมตีแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เป้าหมายปัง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  อย่านะอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยทาร่าทาร่า ไม่ได้กินค่ะโอ้ skill หนึ่งก็ไม่โดนอีก <laughs> วิ่งไววิ่งไวเห็นไหมคะถ้ามีถ้ามีไอ้ตรงนี้เราจะเหมือนจะวิ่งไวขึ้นนะ ยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้อะไรคะอะไรคะนี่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  ยิงขู่ศัตรูไปงั้นแหละค่ะ skill หนึ่งอ่ะมันไกลอยู่นะ ยิงขู่ศัตรูไปนะให้ศัตรูกลัวนะนี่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 นักนูว่าไงคะ ตอนนี้พลิ้วอยู่นะพลิ้วอยู่ แต่เนี่ยมันเคลียร์เลนยากเพราะว่ามันยิงโดนทีละตัวค่ะ damage มันแล้ว damage มันแบบโอ๊ย เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วใจเย็นเออแวนแวนเข้าเลยแวน เข้าเลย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 ว่าไงเอานักโนก่อนนักโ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 นเรียบร้อยโอ้แวนเก็บนักโนได้แล้ว ทาร่าวิ่งละทาร่าวิ่งแล้วไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม เดี๋ยวแวนจะตายเอานะคอยดู Taara มัน damage แรงนะคะทาร่าเกมเนี้ย อืม ก็ตัวที่คล้ายตัวที่คล้ายตัวไหนของ RoV แพทก็จะเรียกชื่อนั้นเลยนะเพราะว่ามันมันคุ้นกว่าค่ะจะให้เรียกชื่อตามภาษาจีนแพทก็พูดเลยนะว่า ยากมากเพราะมันพูดยากอ่ะอืมมันไม่เหมือนภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาอังกฤษอย่างน้อยเราก็เรียนมาตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมภาษาจีนเราพูดยากนะ อันตัวไหนพูดง่ายๆหน่อยแพทก็จะพูดนะคะจะเรียกนะตัวไหนเรียกยากแพทก็ไม่เรียกนะ ก็ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะที่แพทเรียกว่าทาร่ามันก็คือ skill เหมือนทาร่านะแพทเรียกว่า Yorn ก็คือ skill เหมือน Yorn นะคะ เออตามนั้นแหละค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าเออหน้าตามันเหมือนนะคะคือ skill มันเหมือนนะคะก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ แล้วแพทก็จะพยายามเรียกแล้วกันภาษาชื่อภาษาจีนอ่ะเออจะพยายามเรียกเนาะ จะพยายามนะเออจะพยายามไม่ใช่ว่าจะเรียกนะแค่จะพยายามอืม รู้สึกว่าโอ้โหนักคโนมันมากับทาร่ามันก็ยังไงคะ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  กด skill สองแล้วก็ skill หนึ่งคู่กันค่ะเราจะได้ยิงแรงขึ้นว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะว่าไงเข้าหรอเข้าหรอเข้าหรอว่าใจหรอว่าใจหรอก็ยิงอะไรเนี่ย skill หนึ่ง แตกไหมป้อม โหเดี๋ยว เบามากเรายิงคลิปเบามากเบามากเบามาก โอเคตามแวนไหมคะแวนจะเปิดให้หรอ ว่าไงคะว่าไงคะ skill หนึ่งไปเบา skill หนึ่งเอาเรียบร้อยค่ะนักคโนนักคโนเออเหลอนั่นน่ะนักคโนเออเหลอนักคโนเออเหลอพัดหรอพัดพัดว่าไง ทีมฉันเยอะจะตายเธอบินเข้ามาทำไมอ่ะ เหมือนจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะนักคโนฝั่งนั้นเนาะ เราจะมาเอา Nakroth ก่อน
นี่ยิงปกติ ยิงเบาๆยิงปกติ ยิงปกติหนีหนีกด skill หนึ่งค่ะถ้าหนีทางตรงยิงกด skill หนึ่งพิงไปก็ยิงค่ะเรียบร้อยค่ะ โอ้โหตัวนี้คือ skill ล่าครบถ้วนเลยนะ โอเค ถ้าจะหนีตัวนี้นะ ต้องวิ่งเฉียงๆหน่อยนะคะ แบบซิกแซกหน่อยอะ่ะ เพราะ skill หนึ่งมันซิกแซกไม่ได้มันยิงตรงอย่างเดียวนะ ถ้าวิ่งตรงๆแบบนั้น เสร็จตัวนี้ค่ะ ไม่รอดนะ โอเค ตัวนี้ไล่ล่าได้ดีนะคะ skill มันดี เพราะว่า skill สไลด์ตัวไปอะ่ะ มันมัน cooldown ไว เออ แล้วก็เดี๋ยวเอายันข้างหลัง เอายันข้างหลัง เอายันข้างหลัง เราต้องมาหลอยหลังนะคะ ชีวิตนี้มาแต่ข้างหลังนะคะ ที่จะฆ่าคนโอ้ยเจอแล้วค่ะว่าไง ว่าไง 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 Yorn ว่าไง Yorn เดี๋ยวเปิด ulti ค่ะ เปิด ulti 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 โอ้ยไม่รอด เห็นไหมคะ ตัวนี้บางมากค่ะ โดนโดน damage แค่พันสองพัน เบอร์ไปสี่พันไม่ damage อะหมด ตัวบางมาก ตัวบางมาก เกราะก็ไม่ค่อยจะมี แล้วก็อะไรก็ไม่มี แล้วแพทออกเป็นรองเท้ากันเวทด้วยไง เออ แล้วแพทก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะ เวลาออกของอะไรแล้วจะไม่ชอบเปลี่ยนนะคะ คือตามเวรตามกรรมอะค่ะ ก็อย่างนั้นแหละ อย่างน้อยเราก็ได้สามหนึ่งนะคะ เล่นยากมาก ตัวนี้ตัวบาง บาง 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 แบบ แบบบางมากเลยค่ะ บางจนน่ากลัว บางจนโดนอะไรไม่ได้เลยนะ โดน skill พวก พวกเวทน่ะ เซตเดียวคือหลับเลยตัวเนี้ย ไม่ยืนยืนทนไม่ได้ ยืนไม่ทนนะคะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน จะทำอะไรก็กดสไลด์ไปก่อนนะคะ ยิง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 โอ้อยากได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 ้ ขอได้ไหม Taara ขอได้ไหมโอเคเราได้อ่าดับดับนี่กดเลยค่ะกดเลยค่ะ นี่เห็นไหมได้รับความเสียหายลดน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อู้ได้ค่าด้วย double kill ด้วย ฆ่า Taara ได้ passive ของดาบนี้นะคะก็คือแพทบอกนะกดไปนะก็จะ อ่าได้รับความเสียหายน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะนั้นแหละ ระยะเวลาก็ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะ ก็ตัวนี้มันตัวบางนะคะ ต้องได้กดนะคะ อย่างน้อยก็เหมือนเราได้เลือดสองเท่าอะค่ะ เนาะ <laughs> ใช่สองเท่าไหมวะ ไม่ เพิ่มมาอีกครึ่งเท่าอะสมมติว่าเรามีเลือดสี่พันอะ เรากด skill นี้ไปก็เหมือนเรามีหกพันนะเลือดอะอืม เปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบ เพราะเราจะลดลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเอาไหมเนี่ย จริงๆเลยจริงๆเลยเพื่อน จริงๆ โอ้โหลุง ลุงเลี้ยงวัวถึกกว่าไอ้เนี่ย ถึกกว่าไอ้มอทอสอีกนะคะ ยิงไกลค่ะ เราไม่ต้องเข้าไปใกล้มากนะ เรียบร้อย เสร็จเรานะ เราลัดได้หมดนะคะ <laughs> ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เปิดไม่ได้นะ ต้องรอเพื่อนเข้าก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ulti ก่อน แล้วก็สไลด์ไปเบาๆแล้วก็ยิงไกลๆค่ะ ยิงไกลๆค่ะ ยิงเบาๆไกลๆค่ะ เบาๆยิงต่อๆไปแบบนี้ค่ะ ต่อๆแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ulti ค่ะ เปิด ulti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  เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงคะ ต้องเก็บกดแบบนี้ค่ะ แต่จริง เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห อันนี้มันสายลัด triple triple สามหัวนะเบาๆโอ้ยอยากได้นักธนูจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะปล่อยเพื่อนเขาเอาแล้วกัน โอเค มาได้ธนูหน้าไม้นะหน้าไม้หน้าไม้เจาะเกาะนะคะ ก็คงจะโอเคแล้วล่ะคงจะเล่นสบายแล้วนะนะได้ทั้ง ลด damage ที่ได้รับนะเหลือดูดเลือดนะดูดเลือดยังไม่ได้เลย ยิงไปยิงไปเบาๆ เสียงก็มีนี่น่ะ คอไม่โล่งค่ะ ร้องเพลงไม่ได้นะเสียงคอแบบเนี้ย <laughs> เสียงเหมือนมีอะไรติดคอเนี่ยข้างในคอ มันเป็นบ้าเลย ฝนตกนะคะฝนตกฝนตกปุ๊บแล้วเป็นหวัดเลยเป็นพวกกระหม่อมบางค่ะ กระหม่อมบางทั้งครอบครัวเลยนะ เออมีแม่คนเดียวที่ที่ปกติ แต่พ่อและน้องนะนี่เนี่ยก็คือฝนตกปุ๊บแล้วคือเป็นหวัดค่ะหวัดลงคอเลยแล้วก็จะจามเดี๋ยวขอก่อนขอก่อน Yorn ว่าไงคะ Yorn Yorn ว่าไงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่เอา Taara ค่ะ Taara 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 เรียบร้อยค่ะสายรัดนะ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะคีก็ครั้งละสี่ร้อยแต่ฆ่าได้นะแพทก็งงเหมือนกัน เห็นไหมคะดู ดูยิงสิดู ยิงไม่ได้เร็วเลยนะคะยิงคลิปนะยิงพวกเนี้ยว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะยืนค่ะเปิด ulti ค่ะไม่ใช่เปิด ulti สิเปิดเออกด passive กด item นะคะกด active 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 item นะคะเพื่อลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเราจะได้ยืนยืนบวกกันนานๆหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้บางก็พูดแล้วนะแพทชอบพูดซ้ำนะคงไม่เบื่อกันนะหนีค่ะหนีค่ะเราต้องอยู่ไกลๆนะอยู่ไกลๆศัตรูอยู่ไกลๆเอาว่าไงคะว่าไงว่าไงว่าไงเห็นไหมเรียบร้อย ว่าไงพยายามอยู่ไกลๆศัตรูค่ะอย่าเข้าใกล้นะคะตัวนี้คืออยู่ไกลอยู่ห่างยิ่งห่างยิ่งดีนะคะ เป็นตัวที่ยิ่งห่างยิ่งดีรู้สึกว่าตัวบาง มากๆเลยพูดเป็นพันครั้งนะแต่ย้ำนะคะกลัวเพื่อนๆไม่ เผื่อคนเพื่อนลืมอะค่ะมันเป็นสำคัญนะคะอุ้ยเข้ามาใกล้เลยอันแบบนี้ใกล้ๆได้นะคะเพราะว่าเพื่อนเราเยอะนะ <laughs> นี่ยิงยิงเห็นไหมตอด Yorn ตอด Yorn อนาคตตอดอนาคตเดี๋ยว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  ฝั่งนั้นกลัวแล้วค่ะฝั่งนั้นกลัวแล้วค่ะของเรานำนะของเรานำนะ ของเรานำแล้วก็เพื่อนเราก็โหดนะคะเขาก็เริ่มกลัวแล้วล่ะเขาก็ของไม่ทันแล้วล่ะ ถือว่ารอบนี้เปิดมาดีนะคะเพราะแพทเล่นทุกรอบเนี่ยสี่ห้ารอบเนี่ยคือแพ้ตลอดนะก็เพิ่งมาชนะรอบนี้แหละ <laughs> เจอเพื่อนดีค่ะเจอคนนำทีมดีนะ เพื่อนเราเห็นไหมเพื่อนเราโหดเพื่อนเราโหดนะทั้งลุงตั้งป้อมแล้วก็มีมอทอสด้วยนะทำให้เราเล่นสบายขึ้นเพราะเรามีแทงสองตัวเลยทีเดียว ไม่ได้แทงหรอกตัวรับตัวรับเท้าให้นะคะแล้วก็สอยหลังๆเอาเนาะ ทำนองนั้นแหละค่ะ ก็ตัว ตัวเจ้าแม่นาคีแพทก็อัดไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่รู้ skill อะค่ะ อืมก็ยังไม่อยากลงเท่าไหร่นะยังไม่มีใครแปล skill ให้เลย แล้วก็แปล skill เว็บนี้นะคะเป็นเว็บของเจ้าเดิมนะคะของคุณรินนะคะขอบคุณคุณรินด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทานขีด skill ขีด lead league of king นะคะแล้วก็ blogspot com นะคะเดี๋ยวแพทจะขึ้นให้นะแล้วก็ใต้คลิปก็มีนะลงไปใต้คลิปได้เลยนะขอบคุณคุณรินด้วยนะ นะคะเขาอยู่ในกลุ่มกลุ่มอ้าวแล้วก็มีลิงก์กลุ่ม Facebook ด้วยนะคะ Facebook Facebook LOK นะคะ ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะ มีอะไรทุกอย่างอยู่ใต้คลิปหมดนะคะ กดเข้าไปดูนะ ก็เข้าไปได้นะ ทุกอย่างมีมีแปลมีแปล skill ด้วยในกลุ่ม แล้วก็มีสอนหลายอย่างนะคะ ก็เข้าไปดูนะอ๋อแล้วใคร ใครสนใจแปลให้ก็มาแปลให้นะ ใครภาษาจีนเก่งๆหน่อยนะคะ <laughs> อยากมาแปลให้แพทก็ทักมาแปลอู้เรียบร้อยร้านอย่างสวยงาม ทักแฟนเพจมาได้นะคะ แฟนเพจก็อยู่ในช่อง Facebook เอ้ย ช่อง YouTube เบลอเบลอเบลอ <laughs> ในช่อง YouTube เลยนะคะ กดเข้ามาในช่อง YouTube เราจะเห็นเลยในในหน้าปกอะไม่คะหลอยค่ะหลอยหลังหลอยตูดหลอยตูดหลอยตูด ยิงเบาๆหลอยเบาๆค่ะ ทั้งแวนโอ้ damage เราเยอะมาก คงจะ end แล้วล่ะค่ะเนี่ย ยิงเบาๆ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 ถอยยิงเบาๆเบาๆจะไปไหนจะไปไหนเรียบร้อยค่ะ ว่าไงคะ Yorn ว่าไงคะ Yorn Yorn ใกล้หลับแล้วโอ้ยโอ้ย Nakroth ไม่เอา Nakroth มันมันเร็วนะคะ เราเราอยู่ห่างมันไว้ดีกว่า นะเพื่อนพาถอยเราก็ต้องถอยแบบนี้นะคะ ดูเพื่อนด้วยนะเล่นอะไรอะ่ะใจเย็นดูเพื่อนก่อนนะคะ อืม เทคนิคตัวนี้ก็บอกแล้วนะคะ ก็มีสองอย่างนะ อย่างแรกก็คือกด skill สองแล้ว combo กับ skill หนึ่งได้นะคะ อันที่สองคือยืนไกลๆ ยืนห่างๆศัตรูนะคะศัตรูวิ่งเข้ามาก็ยืนไกลๆเอาไว้นะ แนะนำนะคะ เอาเอาไอ้นี่ก็ได้ไอ้ตัว warp อ่ะ เออไม่ต้องเอาวิ่งไวก็ได้เอาตัว warp นะคะจะได้แบบ stack หนีสองสองรอบนะคะ ก็คือใช้ skill แล้วก็ warp อีกครั้งหนึ่งถ้ามันไม่พ้นนะคะ warp หนีค่ะ ยิงยิงข้างหลังค่ะแบบนี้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 เห็นไหมมันกลัวแล้วมันกลัวแล้ว warp หนีค่ะ warp หนี warp หนียิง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 แบบนี้ว่าไงคะเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วแน่แบบนี้แบบนี้เสร็จนะเสร็จแน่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 อุ้ยอุ้ยมานาหมดอุ้ยติดติดติดยิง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 ถอยยิงไกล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 โอ้โหสองหัวเบาๆสองหัวเบาๆเอามาย้อนย้อนมาย้อนมาเปิด ulti โอ้โหได้แค่สองหัวแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> ไม่รอดนะคะ เพื่อนไปตีอันเนี้ย เพื่อนไปตีคองค่ะ เพื่อนไปตีคอง เราไม่ดูเองนะ เราไม่ดูเพื่อนเองนะ นี่เป็นไม่ได้ไม่โทษโทษใครนะคะแพทอยากยืนบวกเองแหละจริงๆอะเห็นไหมคะอ่ะเรายืนเรายืนอยู่ไกลอ่ะ เราจะได้เปรียบมากๆเลยตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นยืนอยู่ไกลๆนะ แล้วเราพริ้วด้วยนะตัวนี้คือแบบมันมี skill หลบหลีกได้ดีอะค่ะ หนีแล้วก็ยิง skill หนึ่งได้นะ เอาไว้ลด damage ศัตรูค่ะ เดี๋ยวศัตรูเลือดเหลือน้อยเหลือลดลงอะมันก็ไม่กล้าเข้าแล้ว แต่ถ้ามันเข้าอะเราก็จะได้เปรียบนะคะ เพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยเราก็จัดเต็มเลยนะคะ โอเค คงจะ end แล้วล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้ว โอเค เป็นไงบ้างคะกับแพทนะที่เล่นตัวปืนคู่นะ หรืออะไรนะมาโคโปโลนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้วันนี้ ก็สวัสดีค่ะ มีเท่านี้ได้ เอ็ม วี พี ไหมเนี่ย ดูก่อนดูก่อน โอเคได้ เอ็ม วี พี ค่ะ สวยงามมากสกอร์อลังการมากนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะอ๋อคลิปหน้าแพทจะเล่นตัวไหนก็อย่าลืมรับชมนะคะ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แพทชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย